นะครับเพื่อเป็นเกียรตินะครับร้าน NNN นานาพันธ์สี่แยกโคกศรี คุณพันนีนะครับ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ สำหรับผู้จัดการ แล้วก็นายดาวเรือง ทัพ บา รองประธานสภานะครับทัพมานะครับขอประทานโทษนะครับแล้วก็นะครับ ท่านที่สามนาย กันอเนกศรีมาพลนะครับแล้วก็ท่านมากนะครับแต่นะครับไม่ธรรมดานะครับ ครับมอบ ครับ ทั้งฝ่ายแดงทั้งฝ่ายน้ำเงินนะครับ นะครับ แล้วก็ปรบมือดังๆให้กับผู้ให้และผู้รับครับผม ส่วนมวยคู่นี้รางวัลพิเศษไปกับที่ 6,000 บาทครับผมนะครับ ไปกลับนะครับขอประทานโทษนะครับ ไปกลับ 3,000 บาทนะครับสำหรับ รางวัลพิเศษคู่นี้ครับ เชิญครับอาจารย์วิเชียรครับ
สำหรับคู่นี้ก็ 3,000 บาทครับไปกับ ต่อจากคู่นี้แบงค์ชาติ ทจกลุ่มน้ำใสกับทรัพย์ใจเล็กต่อเจริญชัยนะครับ แบงค์ชาติมีเท่าไหร่ครับ 10,000 บาท ทรัพย์ใหญ่เล็กว่าไง รวบรวมมาเลยนะครับผู้ถัดไปครับแบงค์ชาติทจกลุ่มน้ำใสแจ้งยอดมาแล้ว 10,000 บาทนะครับ ให้ทรัพย์ใหญ่เล็กต่อเจริญชัยครับ รวบรวมมาเลยครับมีเท่าไหร่แจ้งยอดมาเหมือนกัน
บ่เคยเห็น
3,000 บาท3 ยกไหวไหมเหลือเจ้าห้า
ไปเลย
เอารู้เรื่อง5 ยก
5 ยกค่ะ
ครับ2ถ้า2ก็ได้เนาะ
3 ยกจังไดเท่าปานนี้แล้ว
<laughs> ขอผิดกติกานิดนึงครับ ขออนุญาตนะครับเพราะว่านักมวยอายุเยอะแล้วนะครับ
ไปกันนอนไปเถอะด้วย
3,000 บาทครับคู่นี้ร้องขอกันมาทั้งสองมุม ธรรมชาติลูกโคกสว่างครับฝั่งแดงเสียงสีเหลืองครับ มีขุนผาย ยิ้มครับหัวหน้าคณะให้การถอดมงคล พวงมาลัย มาครับ5 ยกครับ5 ยก ดูว่าใครจะ กำชัยของยอดเงิน 3,000 บาทไปนะครับ แบงค์ชาติรวมยอดมาแล้วนะครับ 10,000 บาท ทรัพย์ใหญ่เล็ก ต่อเจริญชัยครับ ทีมงานของทรัพย์ใหญ่นะรวบรวมมาเลยครับ ทางแบงค์ชาติเขามีมาวางแล้วนี่
สอกกันละน้ำเงิน
แจ้งมาแล้วนะครับ 10,000 บาท แล้วก็ถัดจากคู่นี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของพิทักษ์ไทย ศูนย์กีฬาบ้านไร่กับเพชรวายุสจ.
ปล่อยไหลขาดไปแม่ข้างใจน่ะ
ตุ่มน้ำใส นะครับ
ขาดไปน้ำข้างใจน่ะจะปล่อยไหล
แล้วยกเพชร ทางเมืองเจริญการไฟฟ้ากับเพชรเดือดวีเคเขาใหญ่ เตรียมพร้อมเลยนะครับ อาจมีน็อกมีนับ
ระวังจะสอกไว้นะแดงนะ
แล้วไปต่อที่มังถุงเงิน ขอพิทักษ์ถุงเงินกับจงสนั่นโลมาฟาร์ม นะครับขอแจ้งไปยังหัวหน้าคณะนักมวยนะครับถัดจากคู่นี้ก็ เป็นหน้าที่ของ พิทักษ์ไทย กับแบงค์ชาตินะครับกับทรัพย์ใหญ่เสร็จแล้วก็พิทักษ์ไทยกับ เพชรวายุนะครับเตรียมพร้อมนะครับอาจมีน็อกมีนับ ยกเพชรเดือดเตรียมไว้เลย นะครับ3-4คู่ข้างหน้าแม่จับชายยืนการคอเลยครับสูงเหลือเกิน ธรรมชาติ ซ้ายผ่านตลอดครับฝั่งเกงเหลือง
ขาดไปแล้วเดี๋ยวจะปล่อยไหล
นี่ฝั่งแดงนะครับแดงเป็นสีเหลือง
ขาดการคอไว้เลยนะ
พลิ้วเหมือนกัน
เป็นนักมวยที่ไม่ได้ขาดการคอไว้
เมื่อ 20ปีที่ผ่านมาครับซ้ายผ่านตลอดครับ ธรรมชาติ
ระวัง
หมดยกครับหมดยก
เอาใจเลยขาดไปเลยจ้ะ
น้ำเงินมีนะน้ำเงิน
ตกอะไรไม่เขาเตะกันคอเลยนะ
น้ำเงินมีนะคะ
เขาทำตาหลอกได้นะเขา
แบงค์ชาติมาแล้วนะครับ แจ้งยอดมาแล้ว 10,000 บาทให้ทางทรัพย์ใหญ่เล็ก ต่อเจริญชัยนะครับผู้ถัดไปนะครับรวบรวมยอดเดิมพันกันมา แล้วไปที่คู่พิทักษ์ชัยศูนย์กีฬาบ้านไร่กับเพชรวายุ ต่อตัวขุนน้ำใสนะครับ ถัดจากนั้นก็ยกเพชรช่างเมืองเจริญการไฟฟ้ากับเพชรเดือดพีเคเขาใหญ่นะครับ แล้วไปมังสูงเนินต่อพิทักษ์สูงเนินเพชรจงสนั่นโลมาฟาร์ม นะครับ3-4คู่ข้างหน้าเตรียมให้พร้อม อาจมีน็อกมีนับนะครับ
มีนอกมีนับ
เรื่องครับมาดูกันต่อครับยกที่สอง
มวยแถวเขาเนี่ยเดินสายตีคู่นี้ก็จะน่ะ ไปขนาดนี้สอบไป
โอเคครับตามนั้นครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
จะไปว่าขาดไปนะ
ต่อจากแบงค์ชาติก็ตุนน้ำใสกับที่ชกกับทรัพย์ใหญ่เล็กนะครับ
ขาดเนี่ย อย่าปล่อยมันอย่าปล่อยลงไหล
ก็
สายตาเนี่ยเพียงนะ
ขยับไปเป็นหยกเพชร
ดูขาดไว้อ่ะ
ช่างเมืองเจริญการไฟฟ้าเลยนะครับกับเพชรเดือดวีเคเขาใหญ่ นะครับเนื่องจากนักมวย ค่ายเดียวกันเนี่ยอาจจะขึ้นลงไม่ทันนะครับตามนี้นะครับ มาดูครับยกที่สอง ธรรมชาติ โยกเข้ามาแล้วครับขยับมาแล้วบวกแล้วหล่อบวกแล้วธรรมชาติ มาแล้วครับ โอ้โห ขวาคืนมาขวาคืนมามีบวกครับมีบวกโอ้ยแหลมเหลือเกินครับ
แทงเขาเลย ล็อกแทงเลยอ่ะ ล็อกแทงเลยจัน
มาว่ากันนี้บนเวทีครับผมโอ้โห ไม่เจ็บครับมันเขินครับ โดนด้านหลังครับ โอ้เช็คที่อะไรแล้วเช็คที่อะไรแล้ว ธรรมชาติขยับคู่แม่แววตาโดนเกินมีซ้าย ระวังซ้ายยาวๆมีสิทธิ์ก้านคอครับ ล็อกยาไถเอ้าล็อก บวกบวก มานี่มาแล้วก็ไม่กลัวครับสายคืนกัน ดึงโต้โอ้โห หายใจลดต้นคอเหมือนกันครับ ขู่เหลือเกินธรรมชาตินี่ติดแข้งบาง ขู่เข้าไปขู่เข้าไป โอ้ยเจอต่อยขวาหมดยกหมดยกเนี่ย ขุนไถไว้หน่อยเป๊ะเลย
น้ำเงินน้ำเงิน
ตรงกรามไหลขวาตรงเมื่อกี้เนี่ย
ครับระหว่างนักมวยให้น้ำนะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับ ผู้สนับสนุนนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ ท่านที่ร่วมสนับสนุนนะครับก็มีผู้จัดการร้านปีรศักดิ์สังวพันธ์บ้านดอนสุภา 1,000 บาทนะครับแล้วก็ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เหลืองทองค้าวัสดุก่อสร้างนะครับดอนคนทา นะครับ 3,000 บาทนะครับแล้วก็ มีผู้จัดการร้านวัดสินค้าไม้อีก 1,000 บาทนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับผู้จัดการร้านจอเจริญยนตกิจค้าเหล็กนะครับเจสีนะครับจอยนตกิจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับยก ต่อไปครับอาจารย์วิเชียรครับผม
ระวังการจะตกนะ
Round three มาดูกันยกที่สามครับผม
จับแทงเขาเลยนะ
สองยกที่ผ่านมาครับขู่เหลือเกินครับทางฝั่งธรรมชาติ แต่ ท้ายๆนี่โดนขวาตรงครับ ก่อนหมดยกนี่มีดึงแล้วโต้มาคืนแล้วครับเริ่มมาแล้ว มีรางวัลล่อใจนะครับคู่นี้ ดูสายขวา ใกล้ๆครับ ธรรมชาติเบียดไปเรื่อย จันจ๋า1 2วางแข้งตามสูตร ธรรมชาติสายยาวๆไม่เป็นไรครับ ออกกันกินมากกว่านี้ครับจันจ๋าบอกนี่ขวาคืนต่อยใบหน้าแม่เกี่ยวดีนักต่อยขวาเลย โอ้โหโอ้นี่ มีวางซ้าย ออกขวา ซ้ายโอ้เสียหลักครับเลื่อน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  เลื่อนเฉยๆยังไม่เจ็บครับยังไม่เจ็บเลื่อนเฉยๆมาขยับมาจันจ๋าขึ้น ขวายาวๆ ขวากับซ้ายใครจะแม่นกว่ากันครับ โอ้ยซ้ายธรรมชาติ โยกเข้าไปละ มีล่างรอเข้าขวาบน ซ้ายธรรมชาติเล่นลำตัวจันจ๋า จันจ๋าขึ้นมาล่างจันจ๋าเดินบ้าง เปิดเกมแล้วจันจ๋าเปิดเกมละ ขยับมา โอ้โหซ้ายขวาขึ้น เจ็บไม่เจ็บไม่รู้ล่ะแต่แววตานี่ยิ้มรอยยิ้มยิ้มอาจจะกบเกลื่อนวงในก็ได้ใครจะไปรู้ หมดยกที่สาม
มีนามเธอสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทอง 1,000 บาทครับผมอาจารย์ครับวิเชียรครับ ยกที่สี่ ยกต่อไป นะครับ ครับครับ
ถือว่าไม่ธรรมดาครับมวยคู่นี้ อายุถ้าดูสีหน้าก็คงจะ80นะครับ วางแข้งซ้ายครับปิดบังโต้ทันควันแล้วดึงโต้แข้งขวาแม่สวนทันควันครับดึงแล้วโต้โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้วมวยคู่นี้ครับ คลาสสิกด้วยกันทั้งคู่ ดูเนื้อหนังครับ ดูเนื้อหนังไม่ธรรมดานะครับกล้ามเนื้อ เป็นมัดแม่โดนถีบยันเอาไว้ครับโดนถีบยันเอาไว้ จันเจ้าใช้ได้เลยเคลียร์ใน แม่แข้งขวาโต้มาทันควันธรรมชาติก็ตอบโต้เช่นกันอย่าจับเชือกวางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายธรรมชาติมาแล้วมาแล้วธรรมชาติ โอ้โห เฮโลสารพาเฮฮาสารบี โอ้ย ล่างสลับบนครับวางแข้งโต้ทันควันธรรมชาติแม่ มวยคู่นี้ครับ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว5 ยกนะครับ5 ยก ดึงแล้วโต้ เกี่ยวแล้วออกอาวุธครับ ขยับขยับขยับเบียดเข้าหาเกียร์ล่าง วางแล้วดึงครับธรรมชาติ ออกอาวุธครับออกอาวุธครับไม่ต้องลังเลใจครับ เอาสไตล์วันมาใช้เลยครับสนุกดี เอาไว้สนุกเฮียครับสับล่าง พับในขยับขยับล่างอีกธรรมชาติแม่ ทำท่าจะผิวปากจ่อยๆแล้ว ขยับขยับหมดยกที่4ครับไม่เป็นไรครับถือว่าสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห
นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลห้วยยางอีก 1,000 บาทครับอาจารย์ครับ
ครับที่เรียกว่าครับต่อไปยกสุดท้าย ถัดจากคู่นี้ครับแบงค์ชาตินะครับแบงค์ชาติทอกกองกุลน้ำใสกับทรัพย์ใหญ่เล็กต่อเจริญชัยนะครับรับนวมไปสวมไปใส่เย็นรอที่บ่มเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นครับเพชรนคร ศิษย์หลวงปู่ดำนะครับ กับ ใช่ไหมฮะ มาดูกันครับยกสุดท้าย ขออนุญาตปรับเปลี่ยนนักคู่มวยนิดนึงนะครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับถัดจากคู่นี้เป็นแบงค์ชาติกับทรัพย์ใหญ่เล็ก แล้วไปคู่เพชรนครกับถังทอง ต่อด้วยคู่เพชรนารีกับออเดอร์นะครับแล้วก็พิทักษ์ชัยกับเพชรวายุนะครับ
อดีตประมาณ10 หรือ 20 ปีคืนหลังนั้นท่านจะได้ชมทางช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับมุมน้ำเงิน วิชาญส.จิตรดานะครับพอยอมฮิตช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณในอดีตนะครับ แต่วันนี้สภาพร่างกาย ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ที่มาดโอย แม่ยับครับยับยับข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 ยับ สับล่าง ธรรมชาติก็ไม่ใช่ธรรมดาเช่นกันบวกแล้วครับบวกบวกแล้วบวกแล้ว โอ้ยกระทุ้งเข่าครับกระทุ้งเข่า จันเจ้าจันเจ้า ร่างกายใช้ได้เลยทีเดียวนะครับย้อนยุคนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วอุสับสับ บวกที่มาขวาอ้าวหมดยกสุดท้ายครับรางวัลเท่าไหร่ครับ 3,000 บาทนะครับ กรรมการรวบไปเลสากลรวบรวมคะแนนและชูมือทางฝ่ายมุม น้ำเงินครับรับเดิมพันไปครับรับเดิมพันไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับคู่ต่อไปสวนทางเข้ามาเลยนะครับอาจารย์วิเชียรนะครับคู่ต่อไปคู่ที่เท่าไหร่ครับ แบงค์ชาตินะครับ รางวัลพิเศษมีไปแล้ว 10,000 บาทนะครับให้ ทรัพย์ใหญ่เล็ก รวบรวมเงินรางวัลพิเศษมาได้นะครับ 10,000 บาทนะครับ ต่อจากนั้นเพชรนครนะครับ ครับขอสลับสับเปลี่ยน
ถังทองนะครับ กับ